เจ็ดป่าช้า
ธรรมยาตรา ตอนที่ 11 หลอนจัด รถกระบะที่แล่นผ่านไปในถนนลูกรังยังให้ฝุ่นดินสีแดงลอยคลุ้งฟุ้งตลบบรรดาต้นไม้สองข้างทางตอนนี้มีสภาพที่อาบเปื้อนไปด้วยฝุ่นลูกรังจนแทบจะแลไม่เห็นสีเขียวขจีเสียงเครื่องยนต์ยังคงห่อตะบึงบึงไปด้วยความรีบร้อนหลังจากสืบบอมได้รับแจ้งมาว่ามีคนพบศพชายนอนตายอยู่ในสภาพอันน่าสยดสยองทั้งยังเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีที่ตนรับผิดชอบอยู่ด้วย จาเบิร์ตคู่หูมือขวารับหน้าที่พลขับบึงรถมาราวกับพายุไม่นานก็มาถึงจุดเกิดเหตุ ตอนนี้มีชาวบ้านมากมายกำลังมาจับกลุ่มพูดคุยทั้งวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์อันน่ากลัวที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้นบ้านชั้นเดียวซึ่งอันที่จริงมันดูเหมือนกระต๊อบเพิงหมาแงนมากกว่าในกระต๊อบกลางสวนซึ่งโดดเดี่ยวแห่งนี้มีกลิ่นแห่งความตายของชายผู้จากไปกับเงื่อนงำอำพรางบางอย่างเพียงสืบบอมมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านก็ถึงกับต้องผงะถอยเบือนหน้าหนีด้วยกลิ่นคาวเลือดอันคละคลุ้งฟุ้งออกมาบรรยากาศรอบบ้านตอนนี้มีสายตามากมายของเหล่าบรรดาไทยมุงที่มาเฝ้ารอดูอยู่จนเนืองแน่นกับเสียงจอแจอึงมี่ทั้งพากันร่ำลือถึงความน่ากลัวภายในกระต๊อบหลังนั้นเสียงทางมะพร้าวต้องลมโบกใบอยู่ไหวๆประหนึ่งพญามัจจุราชผู้มารอรับวิญญาณของผู้วายชน ไอเด่นครับลูกพี่คนที่ตายอยู่ข้างในนั้นมันคือไอเด่น กำลังจะเข้าโครงการคุ้มครองพยานอยู่แล้วเชียวลองว่ามาเป็นแบบนี้คดีสำคัญเป็นอันต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียว จ่าเบิร์ตพูดทั้งยังทำสีหน้าถอดใจให้กับคดีสำคัญทั้งมันยังเป็นที่จับตาเพราะว่าไอเด่นผู้ที่จบชีวิตอยู่ในกระต๊อบหลังนั้นมันคือพยานปากเอกที่จะสามารถซัดทอดและสืบสาวไปถึงตัวบงการใหญ่ในคดีขนยาบ้ากว่า10 ล้านเม็ดทันทีที่รู้ข่าวการตายของไอเด่นผู้การถึงกับเต้นผางนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเป็นแถวใกล้จะสาวถึงมือบงการใหญ่ได้แล้วเชียว สืบบอมสูดอัดควันบุหรี่เข้าไปให้เต็มปอดก่อนจะพ่นคายมันออกมาประหนึ่งว่ากำลังยืนทำใจอยู่ครู่ใหญ่ๆก่อนจะเดินเข้าไปข้างในกระต๊อบเพียงก้าวแรกที่เข้ามาทั้งสืบบอมกับคู่หูถึงกับต้องเบือนหน้าหนีเพราะบนที่นอนในกระต๊อบตอนนี้มีร่างที่ท่วมนองไปด้วยเลือดแดง ฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอจะเป็นไปได้อย่างไรกัน จ่าเบิร์ดเผลอรำพึงออกมาเพราะว่าร่างของไอเด่นนั้นมันยังกุมมีดปลายแหลมคาอยู่ในมือทั้งบนเนื้อตัวแขนขาและหน้าท้องมีรอยกรีดด้วยปลายมีดเป็นอักขระเลขยันต์ เพียงเท่านั้นชุดสืบทั้งสองนายถึงกับหันมามองหน้ากันเพราะสภาพของมันดูคล้ายกับคดีการตายของไอ้กรุงไม่มีผิดจะผิดก็แต่ไอ้เด่นนั้นมันเป็นผู้ลงมือฆ่าตัวเองเพราะหลังจากกรีดเนื้อหนังเป็นเลขยันต์จนเลือดไหลอาบทั่วร่างยังไม่จบเพียงเท่านั้นไอ้เด่นมันยังจัดการตัดเฉือนเอาลิ้นของตัวเองออกมาก่อนจะกลืนลิ้นที่ถูกตัดขาดลงท้องไปจากนั้นจึงจ้วงมีดปลายแหลมคว้านท้องของตัวเองแล้วควักดึงเอาลำไส้ออกมาช่างเป็นภาพอันน่าสยดสยองที่สุดเท่าที่สืบบอมเคยพบเจอมา ลูกพี่ดูนี่สิครับ เบิร์ดพูดขึ้นทั้งยังชี้มือลงไปที่ใต้หมอนซึ่งมีเหรียญบาทวางทิ้งไว้ใต้หัวศพและที่ปลายเท้าก็ยังมีอีกเหรียญเช่นกันสภาพการมันช่างสอดคล้องกับคดีการตายของไอ้กรุงไม่มีผิดก่อนที่สืบบอมจะเบือนหน้าขึ้นมาหากสายตาซึ่งเหลือบไปมองหลังคาสังกะสียิ่งให้ต้องตกใจเพราะใต้หลังคานั้นมันมีอักขระเลขยันต์ที่ถูกเขียนเอาไว้ใช่แน่ๆฆาตกรต้องเป็นคนเดียวกัน signature ของมันชัดเจนทั้งความอำมหิตผิดมนุษย์มนานั้นคงจะไม่มีฆาตกรที่ไหนโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้อีกแล้วแต่หลังจากสืบพยานคร่าวๆกลับไม่พบพิรุธว่าจะมีใครที่เข้ามาฆ่าไอเด่นได้ทั้งพยานยังเห็นตรงกันว่ามีดเล่มนั้นไอเด่นมันเป็นคนนั่งลับคมเองกับมือเมื่อเที่ยงวัน มันจะฆ่าตัวตายได้ยังไงกันวะ สืบบอมพูดขึ้นมาทั้งสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยประหลาดใจในวิธีการตายอย่างสยดสยองของคดีก่อนที่จ่าเบิร์ตจะพูดโพล่งขึ้นมา โหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้ก็คงจะมีแต่ภูตผีที่มาสิงคนให้ลงมือกระทำจ่าเบิร์ตพูดขึ้นเล่นเล่นลอยลอยหากพลอยให้สืบบอมนึกไปถึงเรื่องผีสิงในห้องขังเมื่อครั้งที่ไอ้หนุ่ยถูกผีเข้าจนเกือบจะฆ่าตัวตายโชคดีที่ช่วยมันเอาไว้ได้ทัน หรือว่ามันจะเป็นผีกระทำจริงๆเพราะไอ้เด่นที่เพิ่งตายไปกับไอ้หนุ่ยที่เกือบตายในห้องขังทั้งสองต่างก็เป็นพยานคนสำคัญในคดียาบ้า10 ล้านเม็ดสืบบอมถึงกับต้องกุมขมับถ้าว่าเป็นเช่นนี้จริงๆมันคงจะมีศพรายต่อไปอีกในไม่ช้า เพราะพยานในคดีนี้ยังมีเหลืออีกหนึ่งคนถ้าหากยังชักช้าเห็นทีว่าศัตรูจะชิงฆ่าปิดปากพยานไปไม่มีเหลือส่วนคนที่จะต้องเดือดร้อนไปตามๆกันนั้นก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งโรงพักหลังจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิเคลื่อนย้ายศพของไอเด่นออกไปเพื่อส่งให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพทั้งสืบบอมกับจ่าเบิร์ตก็ยังต้องเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งลายนิ้วมือแฝงและวัตถุพยานที่มีเหลือแต่ในความรู้สึกของบอมก็ยังเห็นเป็นเรื่องเหลือเชื่อเกินไปที่จะมีหมอผีคนไหนสามารถใช้ให้ผีมาสิงเข้าคนเพื่อให้เหยื่อลงมือฆ่าตัวเองได้แบบนี้ถ้าทำได้จริงเห็นทีว่าการทำคดีมันคงจะยากขึ้นไปในทุกทีหลังจากเก็บวัตถุพยานและหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยจึงปิดตายกระต๊อบที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อนจะเดินจากไประหว่างทางก็ยังเห็นชาวบ้านยังคงจับกลุ่มพูดกันถึงสภาพศพและความน่ากลัวของที่นี่ ผมว่าผีมันทำแน่ๆเจ้านาย เมื่อตอนบ่ายผมเห็นไอเด่นมันนั่งลับมีดอยู่ใต้ต้นมะพร้าวดูราวกับถูกผีเข้ายังไงไม่รู้ผมเรียกมันมันก็ไม่ยอมตอบเอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาลับมีดจนคมปลาบทั้งที่ปกติร้อยวันพันปีก็ไม่เคยเห็นมันจะขยันลุกขึ้นมาทำงานทำการอะไรแบบนี้อีกทั้งเมื่อคืนก็ยังมีคนเห็นว่าที่หน้าบ้านของมันปรากฏเงาสีดำตัวสูงใหญ่เดินวนไปเวียนมาอยู่ที่หน้าบ้านไม่ใช่คนเดียวที่เห็นนะครับเจ้านายชาวบ้านเขาออกไปดักหนูนาผ่านมาเห็นเข้าตั้งหลายคนบางคนก็วิ่งหน้าตาตื่นหนีไปด้วยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ถ้าไม่ใช่ผีก็เห็นทีว่าน่าจะเป็นพญามัจจุราชที่มารอรับตัวมัน ลุงเจ้าของร้านชำพูดจบก็ยื่นส่งเงินทอนมาให้ออกจากจุดเกิดเหตุมาได้ไม่ไกลสืบบอมก็แวะซื้อบุหรี่ทั้งยังถือโอกาสสืบคดีไปในตัว หลังจากได้ฟังเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าจบยังให้จ่าเบิร์ตถึงกับเกิดอาการขนลุกแม้บอมเองก็เห็นพ้องต้องตามที่ชาวบ้านว่ามาแต่ในการทำสำนวนคดีคงจะเอาเรื่องผีใส่ลงไปไม่ได้ ก่อนที่ชายทั้งสองจะกลับขึ้นรถแล้วขับออกมาเวลาก็ค่ำมืดลงไปในทุกที พี่ว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอไอ้เรื่องที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าไอ้เด่นมันตายเพราะผีมาเข้าสิงเพื่อบังคับให้มันฆ่าตัวตายผมคิดดูแล้วมันเหลือเชื่อเกินกว่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่ามีใครทำได้จริงสงสัยว่าตำรวจทั้งประเทศคงจะลำบากกันละทีนี้ทั้งยังจะไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานถึงจะมีโครงการคุ้มครองพยาน ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มครองให้รอดจากผีได้ยังไง จ่าเบิร์ตพูดไปตามความคิดเห็นหากฝ่ายสืบบอมได้แต่นั่งนิ่งด้วยในสายตาของสายสืบหนุ่มตอนนี้กำลังจดจ้องสายตาดูอยู่ที่กระจกมองหลังหากใบหน้านั้นซีดเผือดราวกับกำลังหวาดกลัวต่อสิ่งใดด้วยภาพที่สะท้อนผ่านกระจกเงาในตอนนี้ได้ปรากฏมีร่างของชายที่นั่งอยู่ท้ายกระบะทั้งมีเลือดอาบท่วมตัวร่างนั้นมันคงติดตามมานับตั้งแต่รถเคลื่อนออกจากหมู่บ้านหากยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่มุมท้ายกระบะท่ามกลางความมืดมิดที่รถกระบะวิ่งฝ่าออกไปในสองข้างทางเต็มไปด้วยความมืดเวิ้งว้างของไร่มันสำปะหลัง พี่บอมเป็นอะไรไปหรือเปล่าเห็นนั่งนิ่งเชียวหรือว่าจะกลัวผีนี่อย่าบอกนะว่าพี่เชื่อเรื่องผีสางอะไรนั่น <laughs> ผมไม่คิดว่าพี่ก็จะเชื่อเรื่องภูตผีพรรค์นี้กับเขาด้วยเหมือนกันผีเผลออะไรนั่นมันบ้าบอไปแล้ว <laughs> พูดจบจ่าเบิร์ตก็กลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่ได้ด้วยอาการของสืบบอมตอนนี้สีหน้าซีดเผือดราวกับคนเป็นไข้ไม่สบายทั้งเนื้อตัวสั่นเทาพลอยให้จ่าเบิร์ตเกิดเอะใจในอาการของคู่หูก่อนจะเอื้อมมือเข้ามาทำท่าแตะหน้าผาก ไม่สบายหรือเปล่าพี่เหงื่อท่วมเชียว ฝ่ายสืบบอมได้แต่นั่งนิ่งแสดงอาการหวาดกลัวหัวหดเพราะในตอนนี้ร่างที่นั่งอยู่มุมท้ายกระบะมันได้ขยับเข้ามาประชิดติดกระจกด้านหลังทั้งยังแนบใบหน้ามองเข้ามาแสงจากคอนโซลด้านหน้าที่ส่องออกไปเผยให้เห็นใบหน้าของมันได้ชัดเจนไอ้เด่นผีไอ้เด่นแน่ๆสืบบอมจำหน้ามันได้ชัดถนัดตาในอารามความกลัวสายสืบหนุ่มถึงกับหลับตาปีไม่กล้ามองกระจกพลอยให้จ่าเบิร์ตถึงกับแปลกใจจึงได้หันมาถาม พี่บอมพี่บอมเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ จ่าเบิร์ตชะลอความเร็วก่อนจะเอื้อมมือมาคว้าหัวไหล่แล้วจึงเขย่าตัวสืบบอมเพื่อเรียกสติหากแต่สืบบอมตอนนี้ได้แต่ทำทีทำท่าพยายามบอกว่าให้จ่าเบิร์ตหันไปมองก็พลันที่คู่หูผู้นั่งอยู่หลังพวงมาลัยจะชำเลืองเหลียวหลังเพียงเท่านั้นจ่าเบิร์ตถึงกับร้องลั่นหากฉับพลันข้อเท้าก็เผลอไปเหยียบเบรกอย่างกระทันหันจนได้ยินเสียงล้อที่ลากดังนับว่ายังโชคดีที่ไม่เสียหลักหักลงข้างทาง แต่กระบะท้ายรถในตอนนี้กลับมีเพียงความว่างเปล่าวิญญาณที่มาปรากฏได้อันตรธานหายไป หากแต่อาการตกใจของชายทั้งสองยังต้องใจสั่นกันอยู่ไม่หาย ผีใช่ไหมพี่ตะกี้นี้ทำไมพี่ไม่รีบบอกผมตั้งแต่แรก พูดจบจ่าเบิร์ดก็เกิดอาการขนลุกชันทั้งยังกวาดสายตาพยายามมองหาด้วยกลัวว่ามันยังจะอยู่ใกล้ๆในบริเวณนี้แต่ก็มีเพียงความมืดมิดแห่งรัตติกาลกับเงาดำทึมทึบของต้นมันสำปะหลังที่ยังชูใบโบกไหวไปมา มัวชักช้าอยู่ได้รีบๆไปสิวะประเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกหรอก สืบบอมรีบเรียกสติคู่หูผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องผีหากแต่ตอนนี้ออกอาการสั่นกลัวเนื้อตัวลนลานยิ่งกว่าสืบบอมเมื่อตั้งสติขึ้นมาได้ก็ไม่รอช้าจ่าเบิร์ดรีบเหยียบคันเร่งบึงออกมาหากแต่สองข้างทางด้านหน้านั้นมันก็มีแต่ความมืดมิดและไร่มันสุดลูกหูลูกตาความรู้สึกตอนนี้มีแต่ความร้อนใจอยากจะออกไปให้พ้นจากป่ามันนี้เสียทีก่อนที่แสงไฟอันส่องสว่างออกไปนั้นมันจะเผยให้เห็นร่างของคนนั่งอยู่ริมทางห่างออกไปจนเกือบพ้นแสงไฟพลอยให้จ่าเบิร์ดเกิดอาการผ่อนคลายอย่างน้อยก็ได้มีเพื่อนร่วมทางเพิ่มอีกคน ก่อนที่รถซึ่งขับเข้าไปใกล้กับแสงไฟสว่างจ้าจะเผยให้เห็นภาพตรงหน้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อนร่วมทางที่ทำให้จ่าเบิร์ดเพิ่งจะเกิดความอุ่นใจในเมื่อครู่นั้นมันคือผีของไอเด่นที่มันนั่งคอยท่าดักหน้าอยู่ริมทางร่างที่นั่งอยู่บนขอนไม้หันหน้าเข้ามาหาแสงไฟรถ ยิ่งให้ปรากฏภาพรายละเอียดอันสยดสยองสภาพรอยแผลเวอะหวะทั่วร่างทั้งหน้าท้องที่ถูกคว้านจนลำไส้ไหลทะลักออกมาชายทั้งสองมองเห็นมันได้ชัดเต็มตากับพลันนั้นที่จ่าเบิร์ดจะรวบรวมความกล้าบึงรถฝ่าออกไปโดยไม่เหลียวหลัง รถที่ขับบึงตะบึงห่อราวกับจะไม่คิดชีวิตจนฝุ่นดินลูกรังลอยตลบอีกเพียง3 กิโลเมตรก็จะถึงตัวอำเภอแต่ในตอนนี้ที่ความกลัวสุมรุมเข้ามาพาให้สืบบอมหวาดกลัวจนถึงกับฉี่เล็ดแทบจะอั้นเอาไว้ไม่ไหวก่อนจะบอกให้จ่าเบิร์ดแวะจอดริมทาง จอดก่อนเบิร์ดจอดก่อนไม่งั้นเอ็งคงได้เหม็นฉี่พี่แน่ๆ ทันทีที่รถกระบะจอดลงสืบบอมก็รีบกระโจนลงจากรถไป ทั้งมือยังกุมเป้าเอาไว้ด้วยกลัวจะอั้นไม่อยู่ก่อนจะได้ปลดปล่อยให้โล่งเบาบรรเทาทุกข์นับว่ารอดตัวไปที่ไม่ต้องถึงกับต้องฉี่ราดกางเกงให้อับอายขายขี้หน้าจ่าเบิร์ดเปล่าๆหลังจากปลดปล่อยสิ่งที่อั้นไว้ไปเป็นที่เรียบร้อยจนเบาเนื้อเบาตัวจึงเดินออกมาจากชายป่าแหงนเงยหน้าจะกลับขึ้นไปที่รถเพียงเท่านั้นสืบบอมถึงกับต้องร้องลั่นเพราะในรถตอนนี้นั้นมันได้ปรากฏร่างของผีไอเด่นที่โผล่เข้ามานั่งอยู่ข้างจ่าเบิร์ดทันทีที่ได้ยินเสียงสืบบอมร้องลั่นจ่าเบิร์ดก็หันไปเจอเข้าเต็มเต็มตาในระยะประชิดหน้าจนแทบจะหายใจรดต้นคอกันเพียงเท่านั้นจ่าเบิร์ดก็เปิดประตูรถแล้วโดดพรวดลงมาสองคู่หูเหมือนจะรู้ใจโดยไม่ต้องสนทนาต่างคนต่างวิ่งไปตามแสงไฟในเส้นทางด้านหน้าโดยไม่สนใจรถที่จอดทิ้งไว้อีกไม่ไกลก็จะถึงถนนใหญ่เท่านั้นก็คงจะรอดปลอดภัยหากออกวิ่งมาได้ไม่ทันไรในริมทางบนตอไม้ห่างออกไปด้านหน้าเพียงไม่ถึง10 วาได้ปรากฏร่างของภูตผีที่มันมานั่งดักรออยู่บนตอไม้ร่างนั้นมันหันหน้าเข้ามาหาตำรวจทั้งสองถึงกับต้องหยุดฝีเท้าอย่างกระทันหันชนิดกลับลำแทบไม่ทันถ้าจะไปต่อก็มีผีนั่งรออยู่บนตอด้านหน้าถอยกลับคืนไปที่รถเสียดีกว่า เมื่อมองหน้ากันก็เหมือนจะรู้ใจต่างคนจึงต่างใส่เกียร์หมาวิ่งกลับมาที่รถซึ่งจอดทิ้งไว้ปลอดภัยในรถตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าก่อนที่ทั้งคู่จะรีบโดดขึ้นรถด้วยความว่องไวไม่รอช้าจ่าเบิร์ดรีบเข้าเกียร์และบึ่งรถออกไปไม่ว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาขวางหน้าในตอนนี้จะไม่มีการหยุดชะลอหรือถอยต่อให้เป็นผีก็จะพุ่งชนขอแค่ได้พ้นออกไปจากไร่มันสำปะหลังตรงนี้หากร่างภูตผีที่นั่งดักรอเมื่อครู่จู่ๆมันก็อันตรธานหายไป และเพียงครู่ประเดี๋ยวใจรถกระบะก็ขับพ้นออกไปจากไร่มันก่อนจะเลี้ยวขึ้นสู่ถนนใหญ่ไม่กี่อึดใจก็ไปถึงโรงพักและทันทีที่จ่าเบิร์ดกับสืบบอมกลับมาถึงสน.จึงได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่ได้ออกปฏิบัติการด้วยกันเมื่อตอนบ่ายต่างคนต่างก็ได้ตกอยู่ในอาการเดียวกันและพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความเฮี้ยนของผีไอเด่นเพราะว่ามันดันเล่นงานเจ้าหน้าที่ทุกนายที่เพิ่งกลับมาจากจุดเกิดเหตุชะรอยว่าเร็วๆนี้คงต้องมีการทำบุญใหญ่ในสน.